ที่แนทมาทำ ไอ วี Drip ที่ MICHIKO Clinic นะคะ เพราะว่าทุกสูตรเนี่ยผ่านการรับรองจากสหรัฐอเมริกานะคะ
ซึ่งที่นี่นะคะเขามีวิตามินหลายแบบมากๆเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยยังไงเข้ามาปรึกษาคุณหมอกันก่อนได้นะคะในคลินิกนะคะ cozy มากๆแล้วก็สามารถกั้นเป็นห้องส่วนตัวได้เลยนะแพรชอบมากๆ
จริงๆคือเราเชื่อมั่นคุณหมอและก็ทางคลินิกอยู่แล้ว ก็ช่วงนี้พักผ่อนน้อยเพราะว่าทำงานหนักก็เลยให้คุณหมอจัดสูตรที่คุณหมอเห็นว่าสมควรที่สุดในการที่จะ reboot ร่างกายของเราไม่ว่าจะเซลล์หรือว่าภูมิแพ้ที่เราเป็นอยู่ด้วยทำให้ร่างกายเราสดชื่นขึ้น แล้วก็มีภูมิต้านทานมากขึ้น
ไม่น่าเชื่อครับ ร่างกายแข็งแรงอย่างที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ไอการที่เราออกกำลังกายทุกวันเนี่ย มันเลยทำให้เมื่อเราได้รับวิตามินเข้าไปเนี่ย เรารู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงและความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลง ทันทีเลย
คุณหมอนะคะสามารถวิเคราะห์นะคะว่าใครเหมาะกับปัญหาหรือว่ามีผิวที่ต้องเหมาะกับวิตามินสูตรไหนค่ะ คุณหมอสามารถจัดวิตามินสูตรเฉพาะให้ได้เลย
ชั้นสองของเราเนี่ยคือบอกเลยว่า สวยงามมากแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านมากเลยค่ะ ถ้าใครได้มาก็ต้องมาลองที่นี่นะคะ
ทำ ไอ วี Drip ที่ MICHIKO Clinic แล้วแบบได้ทั้งสุขภาพแล้วก็ความสวยงามค่ะ
MICHIKO Clinic.